สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนัน มื้อนี้บ่าวนันก็ยังบ่ทันได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย เข้าไปในเมืองพี่น้อง มื้อนี้ไปปากซ่องเนาะ ไปซื้อแนวกินนั่นแหละพี่น้อง มาสู่ช่างเนาะ ได้ไส้หมูมาสู่เพิ่นกิน กับแปลงรถเลยพี่น้อง ก็คือเก่าเนาะพี่น้อง บรรยากาศต้องได้เห็นเนาะแต่ละมื้อ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง นี่ห้องน้ำก็เพิ่นสาบเนี่ยพี่น้อง เพิ่นกำลังสาบได้ด้านหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง ด้านที่สองยังบ่ทันได้แล้ว ก็ใกล้ละพี่น้อง ใกล้สิได้ใช้งานได้ละ ใกล้เนาะ เดี๋ยวตอนแลงเพิ่นก็สิประกอบ <coughs> หัวส้วมใส่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง ก้อยหอยบ่
สบายดีพี่น้อง
ก้อยหอยพี่น้อง ฝีมือเจ๊เกาเหลาเนาะ ช่างเพิ่นกำลังย่างไส้พี่น้อง ไส้หมูเนาะ นี่ก็ได้โต๊ะใหม่พี่น้องเอ้ย
งามเนาะบ่าวนัน
เออ
ใครเฮ็ดโต๊ะก็บอกแม่
เออ สิบอก
ผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะ
พ่อใหญ่บ้านแหละเนาะพี่น้อง อันพ่อเฒ่าบุ้มแหละเนาะ อันพ่อเฒ่า พ่อใหญ่อันน้องอาเต้แหละพี่น้อง กับไอ้คงพี่น้อง แล้วก็หมอบ้านนอกเนาะ อันเพิ่นมาเฮ็ดอันโต๊ะนี่ให้พี่น้อง ขอบใจหลายๆ เด้อ ไปแล้ว กำลังสิกินข้าวพี่น้อง กำลังสิกินข้าวเที่ยงเนาะ
ต่ำอยู่ ลงก็บ่เป็นหยัง
อย่า
เว้าได้ว่าบ่เป็น ต่ำเด้
นี่แหละกระตาเงินตาครับ
ต่ำ
ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย กำลังสิพากันกินข้าวเที่ยงเนาะ หลายคนแซ่บพี่น้องเอ้ย
450
ข้าวหลายคนพี่น้องเอ้ย แซ่บเนาะ
มา มา มานี่ก็กิน กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ก้อยหอยบ่
มื้อนี้พิเศษเจ๊จ่อย
ก้อยหอยย่างไส้หมูพี่น้อง
ก้อยหอยตัวนี้เนาะ
เจ๊จ่อย
เออ
อย่าลืมปัจจัยอาเต้เด้อ ฝากช่องไม่แน่ ฝากช่องไม่แน่จิลินช่องกับเจ๊จอย
มามานะ
มึง
มันกินข้าวกับสร้างพี่น้อง
บายดีพี่น้อง ข้าวกันเด้อ
แซ่บเด้อ
กินข้าวหลายคนพี่น้อง
ที่ข้าวเที่ยงพี่น้อง
โอ้ย น้องป้าพันป้าพนา นั่งเที่ยง พนา
ต้นก็มีความสุขนะ ไอ้ความสุข
คนปีแล้วมันนี่
เร็ว
เจ๊ก็เล่าเป็นผู้แต่งรสชาติ ว่าเป็นยอดรส
แซ่บ <laughs> พยาบ้านนี่เขาใจย่องเด้พี่น้อง
กินข้าวกับพยาบ้านพี่น้อง
แซ่บข้าวกันเนาะ
มาแต่โควิดเข้า มากินข้าวกับพี่น้องอีกทีหนึ่ง
พบกันที่ซ่องบ่าวนันนะพี่น้อง
แล้วกินข้าวแล้วกินน้ำพร้อม
หัวเสือ ก้อยหอยพี่น้อง หางมาที่กล่องแบบ
กันจะเบิ่งอาเต้กินกับปุ้นแซ่บกับเบิ่งโลด อาเต้กินกับปุ้นแซ่บ มันควักมาเบิ่งเด้อเด้อมา เด้อ
ปลาเยี่ยมบ่
บ่เลย
ใส่หมูก็แซ่บเลย เป็นน้ำปลาย่างบ่
เป็นน้ำปูมักบ่
เป็นน้ำปูมักบ่
อิวเดมันกิน
บ่อิ้วเพิ่นน่ะบ่
มักแต่น้ำที่อิวกับปลาแดก กินกับปุ้นใส่น้ำปลาแดก
กินข้าวบ่ายพี่น้อง กายเที่ยงแล้วเนาะ
บ่ายแล้วจะบ่ได้ โอ้ย จะบ่อยาก
อยากเขา
แม่ถ้าบ่ายก็บ่บอกพ่ออยากเขา
มันนี่เป็นเด็กๆลงมาเนาะ เอาไปทางบ้าน แต่เด็กๆลงมาหลาย ข่าวหลายคนก็แซ่บยากกันกินพี่น้อง บ่าวนานจนบ่ได้นั่ง เตียงคือหมู่
บ่แล้วนั่งนี่ก็ได้แหละพี่น้อง
อาหารแบบนี้แซ่บ
นั่งพื้นกินอย่างแซ่บ
บ่นั่น คนบ้านๆเนาะ เราบ่ถือดอก
โอ้ยมันเบิด
เป็นนักออนกินข้าวเสือมา เมื่อกินข้าวน้ำหมูได้เสือมานะ
จ่อยลงจ่อยลง
ตัวกินละอิ่มหมดบ่
เออ
เบิด
เป็นกินเจ้าบ่ได้มาว่า
เราคนสู่คะแนน
มันสิไข่ไปทางเลือดก่อนมัน พวกเขาเด็ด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 ในหัว
ดมกันเนาะ
ร่างตัวเก่าเนาะ
บ่จะคือแต่งมันใส่กัน
หุ่นนะ
บ่
เออคนมาคือการข่าวกันหน่อย
ว้ายได้เลยได้เลย
แล้วเขาก็เปลว
ว่ามันแซ่บได้ตัวหนึ่งบ่คือตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่แซ่บ
กันว่ากันว่ากับผมจะได้หมักว่า
น้องเอาให้คนในบ้านความหนากันเด้อเด้อความหนาความตา
เต็มกระซ้ำอีกมัดพยาบาลข่าวแซ่บ
ไปดีพี่น้องผมก็ส่องบ่าวนัน
เจ๊เกาเหลาเพิ่นเฮ็ดก็ปรุงแต่งอาหารก็เลยแซ่บ
สุดยอดแล้วก็
เฮ็ดแต่ปีบ่หลาย ปีหลาย
เขาจ่อยยังมามาเลย
ก็ว่าพอในบ้านมันจะกระยุกแก่นะมันจะเข้าแซ่บ
เขาน้
เก็บผัก
ำเงินเก็บผักบอก
พักหลายปีหลายก็อยู่
เพื่อเก็บผักมากครับพี่เบิร์ดคนเดียว
เก็บผักบ่ได้
หลายก็พวกใส่หลาย
เพราะมันนอกมาก
หมอกินข้าวเกลือก็จ่อยเลยก็จ่อยไปกินก็ได้ กินเกลือแล้ว
คุณนั่งเบิ่งกับแม่เนาะ
นี่แหละผู้สาวผู้สาวนั่งกินใกล้ก็กินข้าวแซ่บ
ภาษาจะปูใหม่กินข้าวน้ำมัน
ผู้สาวนั่งกินแต่ข้าว
กินตำกินอะไรแซ่บ ก้อยห้อยหนึ่งแซ่บเลย
อิ่มเลย
โลกของง่ายบ่มันแพงเรื่อง
โลนึงจะได้ของมาขาย 9,000ว้ายมาจะซื้อเกียง
เพื่อสิได้ว่ามันห้องง่ายนะ
เขาไปเอาน้ำมันรถกับเบิดแล้ว20,000
แม่น เนี่ยเนาะยังเต็มถ้วยอยู่เนาะ
ยังหลายอยู่
ตักเอาเอาให้นางจะได้นางมา
เห็นบ่เสียเป๊ะลงทุนไปตึกเหไปตึกเห
แม่เอามาถ้วย
เงิน 50,000
ได้
แล้วสองตัวเลย
เบิ่งเสือ
ได้ปลามาบ่ได้เงิน50,000
แล้วไว้ใช่ไหม
โอ้ยกันได้นี่นะเศร้าเสียเป๊ะเอ้ยว่ะหากินอยู่เรือนดีกว่า
ต่อเนาะ
เขามาขายเหรอ
หางมันอ่ะมันผักอะไร ก็
เราก็จะมาเบิ่งงานก่อนแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานอยู่
บัวหนาผ้ามา
ไอ้ผู้เดียวเราบ่อยู่เราบ่มีหมู่ <laughs>
ขาหมู
เขากันเลย
ว่า พ่อเขาว่า เขาว่าเป็น บ่ได้เรื่องจะปล่อยแล้วแหงเขา
ฉายาเขาเปิดน่ะเวียดได้อยู่บ้าน
ไป
แก้วแก้วก็ห้องเพิ่นแก้วแก้ว
โอ้โห
แก้ว
แกเวียดบ่
จะคนน่ะลง
ที่สีน้ำเมียมัน
เขาจะอยู่ข้างหลังปุ๊บ
เดี๋ยวนี้แม่เต้มาจ้างเวียดมา มาฮอดแล้วเวียดจ้างต่อ
เก็บยาก
หัวหน้าเป็นลูกน้องบัด
ผู้ใดล่ะหล่อผู้ใด
จักใครเป็นลูกน้องไปว่า
เอานั่นแหละโอ้ย
เวียดจ้างติดกะโหลดต่อ
โดนเบียดจ้างบ่ติกะโลน่ะ
เป็นลูกน้องกะโหลเป็นลูกน้องเวียดอะ
อ้าวตัวนี้แล้วจะไปเห็น
บ่หลับเมา
ไปหนทางในบ้านน่ะ
อืม
หมอนี่แล้วไปเห็นหนทางในบ้าน
มึงก็ว่า จำจันดอนเนี่ย
ไก่ไม่ได้ไก่เผาบ่
อัน
เป็นเหรออืม
<coughs> กะเลหนึ่ง
เออ
กะเลหนึ่ง80 บาท
ต้มมันเลย
เป็นหนึ่งไว้
เจ้าว่า
กะเลหนึ่ง80 บาทมันเหมา
แต่ไปรถจะมากับพอจริง
เฮ็ดให้สร้างกินแมลงบ่ อ่ะเสื้ออ่ะเดี๋ยวขวก
สู่ทางกินล่ะ
ขวกแล้วข้างหลังอ่ะเสื้อ
มันบ่ได้หิวข่าวบ่ไปส่งมาให้เด้
ไม่กินหน่อยเถอะ ไม่สั่งบุฟเฟ่
ลงไว้แล้วข้างในอยู่ก้อยน้อยจ้ะ
กินแซ่บนะ
โอ้ยหอยสดๆได้มัน
อ่าสองคนกิน
เฮ้ย เฮ้ย
หมดติ๊บเลย
ก้อยหอยไหม
มามามาเด้อมาเด้อ มามาหอย
ป้าต่อขาดปากฟ้าบุขาดเนาะแอลนี่
แม่เฮ้ยไง
โอ้คือแต่เด้
ได้เลยคือห่างเฮินได้เลยเนี่ย เฮ็ดได้คือห่างเฮินได้เลยเนี่ย
เอาได้น่ะสิ
แบ่งเขากิน
คือแต่เด้เนาะคัดป้าตลอด
ขนม ย่าง
เอาแล้วส่วน นั่งอยู่ในกระทะ
เอาว่านะ
เอามา
เออ
มาส่วน มากระซ้ำทั้งหลาย
บ้านเนี่ยไม่ตัดมาตัดหญ้าแล้ว
โอเค
เท่าไหร่
โอเค
จะไปเกี่ยวหญ้าได้นี่นะใช่เหรอ
เอามีตามมาตาม
ไปหาหญ้า
โอเค
นั่งตัด
ลองลูกก้อยหอยนี่
ก้อยน้อย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว กินเลย
โอ้ยยังหลาย
แบ่งให้กินหน่อยเลยจะได้อยากหน่อยกิน อยากกิน
เครื่องเวียบบ่ได้เนาะ
มามามา
เครื่องเวียบบ่ได้ว่ะ
งามบ่ได้
3-4 ปี
งานมันเข่าหลาย
ถามกันกับเรา
แต่ข้าได้เมียใหม่ขอยังไม่ตายแต่คนดูอ่ะ <laughs>
ได้
ไถนาก็ไถเองอีก โอ้ยว่ะ
พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ กินข้าวสามัคคี
ถ้วยนั้นก็มีถ้วยหนึ่งแซ่บ มาพานี่ก็มีถ้วยหนึ่งแซ่บ
บ่าวนันกินผู้เดียวนี่หมดติ๊บ
บ่าวนันกินผู้เดียว ว้า มาบ้านนอกบ่ได้กินเลย
บ่
กินบ่ทันบ่
กินบ่ทัน
จักไผสิบ่ทันไผเนาะพี่น้อง
พอแล้ว บ่ต้องมา
เออ แม่นเลยนะ
ต้อง
โอเคพี่น้อง
อิ่มแล้วเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องบ่าวนันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
อ่างมาบ้านนอกนะพี่น้อง
มื้อนี้ก้อยหอย ก้อยหอยเจ๊เกาเหลาจนบ่วางบ่วงเลย
ก็ได้สูตรมาจากพยาบาลแนะนำพี่น้อง ก็เลยแซ่บ
จบอยู่ที่ในบ้านคือเก่า
จบอยู่ที่ในบ้านคือเก่าพี่น้อง
โบะพยาบาลเบิด ของเจ๊จอยเอามาให้แน่
<laughs>
ก็ได้ลิ้นนำเจ๊จอยแน่
จ้า ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง